เจ้าหน้าที่เผยเหตุผลหาน้องมาวิน 8 วันไม่พบ เปิดภาพใต้น้ำเขื่อนศรีนครินทร์ เหตุผลค้นหาน้องมาวินตกเจ็ตสกียังไม่พบ หลังเจ้าหน้าที่ระดมค้นหาทั้งผิวน้ำและใต้น้ำนานกว่า 9 วันแล้ว เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สุดเศร้าเมื่อน้องมาวินตกเจ็ตสกีหาร่างไม่พบ ครอบครัวยังเฝ้าคอยภาวนาให้เจอ น้องมาวินหนุ่มน้อยวัย 18 ปี ที่ไปเที่ยวกับเพื่อนที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วเกิดพลัดตกเจ็ตสกีหายไป ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่เร่งทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อค้นหาตัวน้องมาวิน ทั้งการนำเรือลาดตระเวนไปตามผิวน้ำและโดรนจำนวน 2 ตัว ทั้งลงไปค้นหาใต้น้ำแต่ก็ยังไม่พบ ล่าสุดได้มีการเผยแพร่ภาพใต้น้ำเขื่อนศรีนครินทร์ ทางด้านนางสาวเกษราเฟื่องฟูแม่ของน้องมาวิน โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ต้องการหาคนที่จะช่วยติดต่อกับหมอบีทูตสื่อวิญญาณ เนื่องจากเธอหมดหนทางแล้ว เพราะเจ้าหน้าที่ต่างระดมพลตามหาตัวของลูกชายมาหลายวัน แต่ยังไร้วี่แววว่าจะพบร่าง ซึ่งเธอไม่สนแล้วว่าใครจะว่าเธองมงาย แต่เพื่อลูกแล้วเธอทำได้ทุกอย่าง เนื่องจากเวลาผ่านไปนานกว่า 9 วัน ก็ยังไม่พบตัวของน้องมาวิน ซึ่งคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่ระบุว่าการค้นหาน้องมาวิน ค่อนข้างที่จะเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากใต้น้ำที่ซับซ้อน และผิวน้ำที่ค่อนข้างกว้าง ด้านผู้เชี่ยวชาญระบุว่า ธรรมชาติของคนจมน้ำ ปกติแล้วจะใช้เวลาประมาณ 20-36 ชั่วโมง ร่างกายที่อยู่ในน้ำก็จะเริ่มการเปลี่ยนแปลง โดยนายเฉลิมพลหงยนต์ ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาค 7 ผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ ในด้านการค้นหาผู้สูญหายใต้น้ำ ได้ระบุว่า ถ้าคนจมน้ำที่ความลึกไม่เกิน 20 เมตร ร่างก็จะลอยขึ้นมา โดยใช้เวลาไม่เกิน 3 วัน แต่ถ้าน้ำระดับลึก 50 เมตรขึ้นไป บวกกับอุณหภูมิใต้น้ำเย็นจัด จะใช้เวลาลอยขึ้นมาประมาณ 5-6 วัน แต่กรณีของน้องมาวิน เลยมาวันที่ 8 เข้าวันที่ 9 แล้ว จึงน่าจะมีอะไรผิดปกติจากคนจมน้ำทั่วไป หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า ระหว่างที่ร่างของน้องกำลังลอยขึ้นมา ร่างอาจจะไปเกี่ยวติดกับกิ่งไม้ เช่นกอไผ่ หรือพุ่มไม้ที่แน่นหนาก็เป็นไปได้ เนื่องจากขณะที่น้องมาวินจมน้ำนั้น ทราบว่าคาดกระเป๋าสะพายอยู่ด้วย ทำให้ร่างไม่สามารถลอยขึ้นมาบนผิวน้ำได้ ก่อนหน้านี้นะครับประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาค 7 ยังได้โพสต์คลิปใต้น้ำอีกด้วย พร้อมทั้งอธิบายรายละเอียดว่า ยิ่งนานวันเข้า ร่างกายก็จะกลมกลืนไปกับธรรมชาติใต้น้ำ จนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นร่างของมนุษย์หรือไม่ วิธีที่ดีที่สุดคือ ใช้โดรนใต้น้ำคุ้ยเขี่ย เป่าตะกอนที่อาจปกคลุมร่าง และใช้โดรนค้นหาสิ่งที่ผิดปกติทุกอย่างที่สงสัยให้ละเอียด ถ้าพบเจอร่าง จึงค่อยใช้ประดาน้ำลงไปนำร่างขึ้นมา แต่ถ้าน้ำลึกเกินกว่านักประดาน้ำจะลงไปได้ ก็ใช้โดรนใต้น้ำเอาสายมาพันส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย แล้วดึงขึ้นมาจากน้ำ ผมว่าวิธีนี้ สามารถช่วยกู้ร่างของน้องมาวินได้สำเร็จ ปล.เอาใจช่วยทุกทีมทุกท่าน และขอเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องมาวินด้วยนะครับ ล่าสุดนะครับ อัปเดตสถานการณ์ค้นหาน้องมาวินวันที่ 9 วันนี้ทีมค้นหาได้รับคำแนะนำจากผู้มีจิตสัมผัส บอกว่าน้องขึ้นเหนือน้ำแล้ว แต่ติดต้นไม้ฝั่งทิศตะวันออก ประกอบกับวันนี้ กระแสน้ำไปทางทิศตะวันออก เช่นกันนะครับ ทีมกู้ภัยจึงลงเรือ ขับไล่ไปตามกระแส ลัดเลาะริมตลิ่ง ขอบเขา วันนี้ทีมกู้ภัยนำโดยพี่ชัดตลาดไทย พิทักษ์การ ใจถึงใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน มูลนิธิป่อเต็กตึง ก็มาช่วยกันค้นหา แต่ก็ยังไม่พบน้องมาวินครับ ทีมค้นหาตามกระแสน้ำทางทิศตะวันออก จึงต้องถอนกำลัง เพื่อให้ทีมค้นหาอีกทีม ใช้เครื่องจับเซ็นเซอร์ไล่ค้นหา ตั้งแต่จุดที่น้องพลัดตกย้ำอีกรอบ พยายามให้ทั่วเขื่อน เท่าที่จะทำได้ เราอยู่ตรงนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวังครับ เราเองที่ไม่ใช่ญาติ ไม่เคยรู้จักกับน้องมาวิน ก็หวังให้น้องได้กลับบ้าน ภาวนาตลอดเวลา ขอให้เจอน้องมาวินในเร็ววันนี้ครับ ส่วนทางด้านแม่เก๋นะครับ ได้ทำตามคำแนะนำ ลงเรือไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวเรือชาวแพในเขื่อนศรีนครินทร์เคารพนับถือ หวังให้ได้พบน้องมาวินผู้เป็นลูกชาย พรางเอ่ยคำพูดถึงมาวิน มาวินเห็นไหม ว่ามีคนรักลูกมากขนาดไหน กลับมาหาแม่ กลับมาเจอแม่นะ เสียงสั่นเครือของแม่ มันสะเทือนใจไม่น้อยเลยครับ เพราะตั้งแต่ลูกชายพลัดตกน้ำ แม่เก๋ก็เฝ้าติดตามการค้นหา คอยชะเง้อคอยสอดสายตาไปทั่วเขื่อน ยังมีความหวังทุกวัน แม่เก๋บอกกับเรานะครับ สิ่งสุดท้ายที่แม่อยากจะขอลูกชาย คือขอแค่ลูกขึ้นมาเจอแม่ เป็นกำลังใจของแม่ ของครอบครัว และทีมกู้ภัยทุกคน สู้กันสุดใจเลยนะมาวิน ทุกคนยังเฝ้ารอการกลับมาของมาวินนะ